พระเอกของเรามาอีกแล้วนะครับ จะถูกจะผิดในการขึ้นโน้ตแรกของเพลงเนี่ยอยู่ที่พี่คนนี้เลยก็คือพี่ชัดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย หน้าที่สำคัญของพี่ชัดก็คือต้องมานั่งทบทวนว่าแต่ละเพลงเนี่ยขึ้นแบบไหนอะไรยังไงมีกี่บาร์หรือขึ้นแบบพิเศษ หรือขึ้นแบบ rearrange ต้องมานั่งทบทวนกับพี่อ๋องนะครับว่า ตกลงเนี่ยพี่จำได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวมาดูภาษาการสนทนากันว่าพี่ชัดเขาจะทบทวนการขึ้นเพลงกับพี่อ๋องแบบไหนไปดูกันครับ
สามสี่หนึ่งสอง
ตื้อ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 โอเค
เออ อ๋อจะเป็นต้องสองบาร์ใช่ไหมแต่สมมติแบบ
ใช่
ตึ๊ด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 สองสาม เออ เออ
one two three four ตื้อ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 อ่าใช่ประมาณนั้นให้เขากรี๊ดแหละจริงๆ
แล้วก็ปล่อยเออเออ เออ อ่า
ก็จริงให้เขากรี๊ดไปก่อน
เออ
พอกรี๊ดเสร็จปุ๊บก็ค่อยไปอะไรเงี้ยแต่ว่าอาจจะติดประมาณหนึ่ง
อ่า
พอกรี๊ดเสร็จติ๊กเกอร์สักวัน
ก็ต่อเนื่อง
สักวันเป็นไงนะ
เข้าเลย
อ่า
แฮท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 
มันดังกุ๊ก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 
เอ็นหางตาแฮทเอาด่าอยู่แฮทแฮท
อ่าสักวัน original อ่าสักวัน original bodyslam original เปลี่ยนมาแล้ว
อันนี้ก็สองอันหมดเลยก็ ตอนที่หลังก็
สี่บาร์
บา
สี่บาร์แล้วก็เข้าร้อง
บา เขาร้อง
ตอนจบก็เหมือนกันไม่มีโหแล้วก็เป็น original เหมือนเดิม
อ่า แล้วก็ต่อเนื่องแล้วก็
จำได้ไหมตอนตอนจบ bodyslam
ตอนจบที่แต่มัน เออตึ๊ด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 
ดึงกองนิดนึง
อ่าโต๊ะตึ๊ด
ตึงก็ตึงตึงตึง
ตึงตึง ใช่
แล้วก็เลี้ยงแฉคือเข้ายึดที่เรา
ใช่
ที่เราก็ไม่ต้องนับที่เราก็ตุ้ม
ที่ อ่าใช่พี่ตูนก็จะเล่นกับกล้องไปเป็น crazy cam ไป
อันนี้ก็คือเหมือนเหมือนเหมือนปกตินะ
ปกติแล้วเหมือนทัวร์แล้ว ใช่แต่ตอนจบอ่ะก็ไม่ต้องส่งจบก็คือจบไปไงนะชีวิตของเรา
ตึ๊ดเออตาตา
เป็นเร็วช้าแต่แต่
ตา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 ตัน เออปุ๊บ
ไม่
เอาไม่เอามีปุ๊บนี่ฮะ
ไม่อ่ะใช่เราเข้ายาพิษเลย
ปุ๊บปุ๊บ
ได้ก็คือจ้าตึงจ้าหนึ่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 งจ้า สี่โฟตึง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 
ปุ๊บตึ๊ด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 
<laughs>
Wow.